คุณสามารถแบบสไลด์อ้าว คุณสามารถสไลด์ได้โดยการกด กด W นะครับ กดแล้วก็กด Shift พร้อมกันก็คือการวิ่งนั่นแหละนะครับ แล้วกด C ไปด้วย จะสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ สามารถสไลด์อย่างนี้ได้ มีประโยชน์อย่างเช่น สมมุตินะ ตรงนี้จะมีศัตรูอยู่นะครับ รู้ว่าตรงนี้มีศัตรูอยู่ เดินมานี้ปุ๊บ สไลด์แล้วก็ยิงศัตรูตรงนี้ไปได้เลยนะครับ อย่างเช่นแบบ อย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ย เพื่อที่จะฆ่าศัตรูได้ เทคนิคที่ดีๆเลยก็คือกด W นะครับ กดวิ่งปุ๊บ แล้วกดอย่างนี้นะครับ สไลด์ไปเรื่อยอย่างนี้ delay ของการสไลด์จะมีประมาณสามวิ คือประมาณนี้นะครับ สามารถสไลด์ได้อย่างนี้เลย เพื่อที่จะวิ่งเร็วขึ้นหรือหนีศัตรูพวก camper snipe อะไรพวกนี้จะแบบว่า อาจจะมาตัวเราอยู่แล้วเราก็สามารถวิ่งหนีได้อย่างนี้นะครับ ถ้าคุณสไลด์แบบว่า ตรงจังหวะกับที่คุณไต่แบบนี้พอดีนะครับ แบบเนี้ย เงี้ย อย่างเงี้ย คืออันนี้คือไต่ปกติใช่ไหมสมมติวิ่งมาแล้ว วิ่งมาแล้วปุ๊บ อย่างนี้ก็คือปกตินะครับ แล้วถ้าคุณแบบ สไลด์ก่อนหน้าที่จะไต่นี้แบบนี้ ชึบ มันจะเป็นการมี speed boost ทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนิดนึงนะครับ ชึบ อย่างนี้นะครับ จะให้เรา แบบว่ากระโดดได้ไกลขึ้น แบบพุ่งไปข้างหน้าได้ไกลขึ้นด้วยนะครับ ปุ๊บ อย่างนี้ กด C แล้วก็กด space space bar ตรงที่ จะปีนตรงนี้นะครับ เนี่ย จะปีนแบบตรงนี้ เทคนิคที่ เทคนิคที่สามเนี่ย สองอย่างแรกหลายคนอาจจะรู้แล้วแหละนะครับ อย่างที่สามก็คืออ่ะสมมุติตรงนี้แล้วกันนะครับ มันจะเป็นการแบบว่าถ้าคุณสไลด์ตรงตัวจังหวะกับที่ลงไปข้างล่างพอดีอ่ะ จะเป็นการเพิ่ม speed boost เยอะนะครับ เนี่ย อย่างนี้ กดสไลด์ให้มันตรงขอบตรงนี้พอดี ไม่ใช่กดสไลด์กลางอากาศนะครับ คือกด C ตรงแถวๆประมาณนี้ใกล้ๆถึงจะลงไปข้างล่างนะครับ คืออย่างนี้ ชึบ จะเป็นการ speed boost อย่างนี้นะครับ เนี่ย กด C ตรงแถวๆนี้นะครับ ที่ใกล้จะลงไปข้างล่างอย่างนี้ กด shift ด้วยนะครับ กด shift เพื่อที่มันจะสไลด์ได้ ชึบ ปึ๊บ อ่ะ อย่างนี้นะครับ ชึบ เนี่ยจะเป็นการ speed boost นะครับ แล้วตอนลงมาข้างล่างเนี่ย เพื่อที่จะมีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับ พอกด C ตรงนี้ปุ๊บ พอถึงพื้นตรงนี้ ตรงนี้ปุ๊บ ให้กด shift ทีหนึ่งนะครับ เพื่อที่มันจะสไลด์ได้ยาวขึ้นเหมือนเป็นเรากัน ไม่ต้องให้มันแบบย่ออย่างนี้นะครับ ก็คือเราจะวิ่งได้ต่อเลยก็คือกด C ปุ๊บ กด shift อย่างนี้นะครับ เอาชนะพอดี เทคนิคที่สี่คือการกระโดดสูงนะครับ อย่างนี้ อย่างนี้นะครับ กระโดดสูง แบบเขาเรียกว่า mega jump หรือ super jump ก็ได้นะครับ อย่างนี้ อย่างนี้ คือการคุณกด spacebar นะครับ spacebar กด กดวิ่งด้วยนะครับ ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ได้นะครับ กดเดินมาอย่างนี้ กดวิ่งมาอย่างนี้ แล้วกด spacebar spacebar แล้วก็หลังจากนั้นก็กด X นะครับ X หรือตัว Z ก็ได้ อย่ากดอย่ากดพร้อมกันหรืออย่ากดก่อนนะครับ ให้กดหลังจาก Space Bar นิดนึงนิดนึงพอนะครับชึบอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นกด Space Bar แล้วกระโดดขึ้นไปอย่างนี้มันจะเป็น ขึ้นมาเป็นท่านอนอย่างนี้นะครับ เป็นแบบท่า lay down อย่างนี้ ถ้าคุณอยากให้มันขึ้นมาเป็นท่าท่ายืนนะครับ ก็คือกดทำแบบเมื่อกี้เลยนะครับ Space Bar X แล้วก็กด กดเล็งนะครับ คือมันจะเหมือนจะเป็นการ cancel mega jump นะครับ อย่างเงี้ยชึบมันจะมาเป็นท่ายืนนะครับ คือ อย่างนั้นแหละ คือเทคนิคนี้ค่อนข้างมีประโยชน์นะครับ สามารถ combine กับการต่อสู้ได้ด้วย สมมุติศัตรูอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะครับ แล้วศัตรูกำลังยิงเรา เราสามารถชึบอย่างนี้เพื่อที่จะไปยิงศัตรูได้ แล้วเราก็จะจะมาเป็นท่าก้มได้ด้วยนะครับ แบบท่านอนอย่างนี้นะครับ เพราะศัตรูเนี่ย ถ้าเป็นคนพวก ที่ว่าเล็งไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะ จะไม่สามารถเล็งแบบ สมมติศัตรูยืนอย่างนี้นะครับ สมมติเรากระโดดปุ๊บมาอย่างนี้ จะไม่สามารถเล็งตามมาอย่างนี้แล้วก็ลงมาตรงพื้นได้นะครับ บางคนเนี่ยจะเล็งแค่ตรงหัว เน้นตรงหัวนะครับ แล้วพอเรากระโดดขึ้นมาอย่างนี้ปุ๊บ ก็จะเสียจังหวะนะครับศัตรู แล้วเราก็ยิงฆ่าศัตรูได้ ถ้าพูดถึงเทคนิคการต่อสู้เนี่ย คุณสามารถทำอย่างนี้ได้นะครับ สมมติถ้ายิงศัตรูอยู่แล้วศัตรูเนี่ย พยายามจะยิงหัวเราอะไรประมาณนี้ ก็คือให้พยายามย่ออย่างนี้นะครับ เพื่อที่ศัตรูจะยิงหัวเราไม่โดน และ ศัตรูเนี่ยจะเสียเวลาในการก้มก้มหน้าเพื่อมายิงเรา เราก็สามารถยิงศัตรูได้ก่อนนะครับ ที่นี่คืออย่างนี้นะครับ สมมติศัตรูอย่างนี้ผมยิงอยู่ชึบอย่างนี้นะครับ ให้ย่อลงแบบนอนเลยกด C สองครั้งนะครับ แล้วถ้าถ้าคุณนอนอยู่เนี่ยนอนแบบ lay down ลงมาอย่างนี้นะครับ แบบกด C สองครั้ง แล้วถ้าคุณก้มหัวเนี่ย หัวเราเนี่ย ผมไม่มีผมไม่มีคนตัวอย่างขออภัยนะครับ แล้วหัวเราเนี่ยมันจะมันจะไม่นั่นนะครับ มันจะไม่ชูออกไปคือหัวเราเป้าหัวเรามันจะเล็กขึ้น ก็คือคนจะยิงหัวเราไม่ได้ จะเหมาะกับการที่เวลาแบบยิงอยู่แล้ว reload อันนี้ก็ก้มอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่ระวัง <laughs> ระวังโดนเข้าหลัง พวกการสไลด์และการกระโดดสูงเนี่ยมี delay สามวินะครับ ก็คือนั่นก็หมายความว่าถ้าคุณ สไลด์อย่างนี้นะครับ สไลด์อย่างนี้เลยปุ๊บ คุณก็จะไม่สามารถสไลด์ติดๆกันได้ชึบแล้วก็สไลด์ติดกันอย่างนี้ไม่ได้ต้องรอสามวิก่อน และถ้าคุณสไลด์ปุ๊บ คุณก็จะไม่ไม่สามารถทำกระโดดสูงได้นะครับ กระโดดสูงแบบนี้ ก็คือจะไม่สามารถทำได้ และถ้าคุณทำกระโดดสูงติดๆกันก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับ ปุ๊บกระโดดสูงอย่างนี้แล้วกระโดดสูงอีกทีก็ไม่ได้ เพราะว่ามัน delay สามวิ ทุกอย่าง delay สามวินะครับ การสไลด์การกระโดดสูงอะไรพวกนี้ โอเคสำหรับเทคนิคก็น่าจะหมดแค่นี้นะ ถ้ามีอะไรที่ขาดเหลือเดี๋ยวผมก็จะมาทำ part สองแล้วกัน มันสามารถ combine กันได้นะครับ กด Shift แล้วก็กด A คือมันจะการเป็นการสไลด์ไปทางซ้าย แล้วกด กด D นะครับ สไลด์ไปทางขวา กด S เนี่ยสามารถสไลด์กลับข้างหลังได้อย่างนี้นะครับ สมมติคุณเจอคนอย่างนี้แล้ว เป็นการพีคก็ได้นะครับ แล้วกลับมาอย่างนี้ ชึบ แล้วคุณสามารถสไลด์แบบไปที่ทางอื่นๆได้ด้วยแบบเฉียงอะไรอย่างนี้นะ คือกด A บวก D แล้วกดสไลด์ มันจะเป็นการไปเฉียงนะครับ โอเค ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยกดคอมเมนต์ด้วย ถึงจะไม่มีอะไรอยากคอมเมนต์ก็ตาม และ และไอเนี่ย ไอ MovementGuide อะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นการสำคัญมากนะสมมติศัตรูอย่างนี้ผมก็สามารถยิงอย่างนี้ได้นะครับ เพื่อเราเนี่ยขยับแต่เราก็ยัง ยังยิงศัตรูอยู่นะครับ ศัตรูเนี่ยบางคนอาจจะเป็นการ เล่นไม่เก่งนะครับ อาจจะติดติดตามเป้าศัตรูเนี่ย ติดตามศัตรูอย่างนี้ไม่ค่อยเก่งนะครับ คุณสามารถทำอย่างนี้ได้ เพื่อยิง ศัตรูก็อาจจะแบบเวอร์ไปนิดนึงอะไรประมาณนี้นะครับ คุณจะทำอย่างนี้ก็ได้นะครับ อึ๊บ แล้วยิงอย่างนี้ก็ได้ เพื่อว่าไม่อันตรายอะไรเงี้ย ถ้าเดินไปเฉยอะไรเงี้ย เนี่ย อย่างเงี้ย คืออันตรายนะครับ คือมันจะมีศัตรูโผล่มาได้เลยอ่ะ แต่อย่างนี้คือ สไลด์ผ่านนี้ปุ๊บยิง เพื่อเป็นการศัตรูจะยิงเราไม่ได้ โอเค ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับ
Look at this dude. <laughs>